สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับวิชาภาษาไทยอีกเหมือนเคยนะคะ คุณครูก็จะสอนในแบบฝึกหัด เรื่องการเขียนตัวสะกดในหน้าที่ 39 นะคะ มาดูกันเลยดีกว่าว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะ เล่มเดิมเลยแชม เปิดไปเลยค่ะ หน้าที่ 39 หน้านี้ปุ๊บ ดูคำสั่งก่อนอื่น เขาบอกว่าให้เขียนคำที่ใช้ตัวสะกดที่กำหนดให้อย่างละหนึ่งคำเท่านั้น อย่างละหนึ่งคำ8คะแนนเลยนะ มาดูกอไก่เขาให้กอไก่มา หนูจะเขียนคำว่าอะไรดี งงไหม ถ้างงเปิดหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ ปุ๊บ เล่มนี้เลยนะคะ เห็นไหม เปิดไปหน้าที่ 40 ถึง 43 ตามที่ใบกิจกรรมบอกไว้เลย อ่ะ มาดูเขาให้หนูหาตัวที่เป็นกอไก่ใช่ไหมคะ เราก็ต้องไปหาคำที่เป็นแม่กก มาตราสดกอไก่ก็คือแม่กก มาดู อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ แม่กอกา แม่กง แม่กลม แม่เกย แม่เกลยังไม่ใช่ แม่กกอยู่ไหน เจอแล้ว แม่กก เลือกมาหนึ่งคำเลยค่ะ เอาคำไหนก็ได้ เอามาแค่หนึ่งคำเท่านั้น อย่างเช่นครูเอาคำว่า วอก วอกเนี้ย คุณครูก็เอาคำว่าวอกเนี่ยมาเขียนได้เลย นี่ วอ ก วอก โอเคไหม อยู่ในแม่กก เห็นไหม เนี่ย แบบนี้เลย ลูกไม่ต้องขีดเส้นตามคุณครูนะคะ คุณครูทำให้ดูนะ จะได้เข้าใจง่าย คำว่าวอกเนี่ย มันก็จะอยู่ในแม่กก ถูกไม่ถูก ต่อไปยอยักษ์ แม่อะไรอ่ะ ยอยักษ์ แม่เกย แม่เกย หนูก็ต้องไปดูคำที่เป็นแม่เกย ย้อนกลับไปปุ๊บ แม่เกยอยู่ไหน แม่เกยอยู่ไหน อยู่นี่ แม่เกยเอาคำไหนก็ได้ เห็นไหมคะ อย่างเช่นคุณครูเอาว่าคำว่าลอยอย่างเงี้ย ลอย คุณครูก็เอาคำว่าลอยเนี่ยมาเขียนในนี้เลย เด็กๆดูนะ ลอ อ ยอ ลอย โอเคไหม เข้าใจยังลูก ทีนี้ข้อ 3 ถึงข้อ 8 ลองไปทำดูนะ อันนี้วอแหวนก็อยู่แม่เกล แม่กง แม่กด แม่กบ แม่กลม และแม่กล หนูไปลองศึกษาค้นคว้าดูจากหนังสือเล่มนี้เลยนะ โอเคไหมคะ โอเคเนาะ เอาละวันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย